สวัสดีครับ วันนี้พามาเปิดประสบการณ์จอภาพขนาด หนึ่งร้อย นิ้วกับ Lenovo Smart Projector รุ่น Xiaoxin พี หนึ่งร้อย เป็น projector พกพาขนาดเล็กระดับพรีเมียม ครบทุกความบันเทิงภายในบ้าน ทั้งดูหนังฟังเพลง เล่นเกม และยังเป็น home station ต่อออกเป็นจอที่สอง present งานได้แบบสบายๆ รองรับช่องต่อหลายรูปแบบ มาพร้อมกับความสว่างสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ ลูเมน ให้ความคมชัดของภาพระดับ Full เอช ดี รองรับไฟล์วิดีโอภาพระดับ สี่ เค ระบบ Auto Focus และยังสามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา วันนี้มาดูรายละเอียดของ projector ตัวนี้กันครับ
ไปต่อก็ได้ เอ๊ะ
และต้องมาตามหาตัว
ในกล่องก็มีตัวเครื่อง รีโมท สายไฟ ซึ่งตัวเครื่องมีความกว้าง สิบเก้าจุดห้า เซน สูง สิบเจ็ด เซน และลึก สิบเก้าจุดห้า เซน น้ำหนักของตัวเครื่อง สามจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้สะดวก มีแขนปรับระดับสูงต่ำ ให้เหมาะกับระดับสายตา ดีไซน์ที่เรียบง่าย เข้ากันได้กับทุกมุมบ้าน หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ เพื่อความสะดวกต่อการใช้งาน สามารถขยายหน้าจอได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย นิ้ว หากวางห่างจากกำแพงประมาณ เก้าสิบ เซน เราจะได้จอขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็วางห่างออกมาเรื่อยๆ ประมาณ สองจุดสอง เมตร เราจะได้จอภาพขนาด หนึ่งร้อย นิ้วแบบเต็มตากันเลยทีเดียว ด้านหลังเครื่องมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถต่อจาก player คอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน สอง จอ present งาน ดูหนังผ่านตัวเครื่องหรือเล่นเกมคอนโซล ถัดมาก็เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ซึ่งสามารถนำ external hard disk หรือว่า ยู เอส บี thumb drive ธรรมดามาเสียบเพื่อดูหนังที่โหลดมาก็ยังได้นะครับ Lenovo Smart Projector Xiaoxin หนึ่งร้อย พี ให้ความคมชัดของภาพระดับ Full เอช ดี รองรับไฟล์วิดีโอระดับ สี่ เค เอช ดี อาร์ สิบ High Dynamic Decoding ซึ่งรองรับความสามารถในการประมวลผลสัญญาณภาพที่มีช่วงความสว่างและความมืดกว้างเป็นพิเศษ ด้วยความละเอียดสูง ชัดทุกรายละเอียด บวกกับความสว่างที่มาให้มากถึง แปดร้อยห้าสิบ ลูเมน เรียกได้ว่าสามารถสู้แสงในห้องที่มีแสงส่องผ่านได้สบายๆ แต่ถ้าอยู่ในเวลากลางคืนก็เหมือนเรานั่งอยู่ใน private cinema ดีๆกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีลำโพง built-in ขนาด ห้า วัตต์ถึง สอง ตัว ทำให้เพิ่มอรรถรสในการดูหนังได้อย่างเต็มที่ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าลำพังลำโพงของตัวเครื่องเสียงจะออกมาแบบเบาๆ แต่พอได้ลองฟังแล้วรู้สึกเลยว่ามันคุ้มค่ากับค่าเงินที่จ่ายไป โดยไม่ต้องซื้อลำโพงเพิ่มเลยนะครับ
เพื่อนสมัยเด็กของคาซึฮะ
อ๋อ เข้าใจละ เป็นแค่คนรู้จักกันตั้งแต่เด็กนี่เอง
จะจะบอกว่าคาซึฮะน่ะไม่สนใจจุดชมวิวพันนั้นหรอก
แต่หากมีลำโพงตัวโปรดก็สามารถที่จะเสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลด้านหลังเครื่องได้ทันที ส่วนรีโมทก็สามารถที่จะกดได้จากมุมไหนของห้องก็ได้เช่นกันนะครับ ฟีเจอร์ที่อัดแน่นในตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก ทำให้เชื่อมต่อกับคอนเทนต์ได้รวดเร็วไม่สะดุด สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Spotify Kodi Disney Plus และอื่นๆ อีกเพียบ และยังได้ชิปเรือธงจาก HiSilicon และ Engine ประมวลผลกราฟิก HiSilicon HiImplex หก Engine ทำให้ภาพที่ได้มีความสมบูรณ์แบบสบายตา และมีสีสันที่เต็มอิ่มยิ่งขึ้น จุดเด่นของเครื่องนี้คือเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังแบบ outdoor หรือจะนำไปใช้ในออฟฟิศเพื่อ present งานก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางจุดไหนตัว projector ก็จะสามารถทำ Automatic Focus หรือจัดตำแหน่งของภาพให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน projector ระดับ High End และยิ่งไปกว่านั้นหากมีสิ่งกีดขวางหรือพื้นที่จำกัด ระบบก็สามารถที่จะย่อขยายได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถตั้ง projector ไว้ได้หลายตำแหน่งเช่น ตั้งอยู่ด้านหน้าของเรา หลังสกรีน แบบกลับหัวด้านหน้าสกรีน และกลับหัวด้านหลังสกรีนนะครับ ถือว่าเป็น projector ที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังสามารถ cast content ออกจาก projector ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ และยังสามารถต่อออกเป็นลำโพงให้กับโทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์ก็ยังได้
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. Bricks I build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
การตั้งค่าหลักของตัวเครื่องก็จะมีการ
Six.
set network อุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธ ปรับมุมมองของภาพหรือจุด Keystone ที่ฉายบนผนังไม่ว่าจะหมุนเครื่องไปทางทิศทางไหนก็สามารถที่จะปรับแก้ไขมุมของภาพได้สะดวก ซึ่งผมประทับใจมาก เพราะตัวเครื่องทำ auto focus ทุกครั้งที่เปิดเครื่อง หรือเราสามารถที่จะกดปุ่มบนรีโมทก็ยังได้นะครับ มั่นใจได้ว่าเราจะได้ภาพที่คมชัดที่สุด สามารถนำตัวเครื่องไปฉายบนเพดาน ซึ่งผมทำแล้วแล้วให้ความรู้สึกฟินเล็กๆได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับ Keystone ได้เอง ให้ได้มุมมองภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถัดมาเป็นภาษาซึ่งก็ยังมีภาษาไทยให้เลือกวันที่ System ของเครื่อง แอปพลิเคชันที่ได้รับการติดตั้งและ setting อื่น ๆ ที่เข้าใจได้ไม่ยาก Lenovo Smart Projector 100P ตัวนี้ก็สามารถที่จะเป็นทางเลือกเพื่อสร้างสื่อความบันเทิงภายในบ้านได้อย่างง่าย ๆ นะครับ หากใครสนใจสามารถที่จะกด YouTube Shopping ด้านล่างใน Description ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่กับไอเทมคุณภาพที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น